ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับ วันนี้ก็โอชนะจนนะครับ ผม นำเอาวัตถุมงคลของนะครับ พระครูปลัดสุขวัฒน์ประภัสโรนะครับ พระครูสุขวัฒน์ประภัสโรนะครับ หรือพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับ ครูบาอาจารย์อีกรูปหนึ่งนะครับ ที่มีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเคารพศรัทธาท่านเยอะมาก เนื่องจากว่าท่านเป็นผู้คงแก่เรียนนะครับ แตกฉานในสายสรรพวิชาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามตำรับตำราโบราณนะครับ พิธีกรรม การหลอมหล่อ การสร้างวัตถุมงคล ไม่ว่าจะเป็นเนื้อดิน เนื้อโลหะต่างๆนะครับ ท่านแตกฉานแล้วก็พิถีพิถันในการจัดสร้างมาก ยิ่งที่เอกอุกจริงๆเนี่ยก็คือ นะครับศาสตร์โบราณในการจารนะครับ เลขยันต์คาถาอักขระ ขอมโบราณเนี่ยนะครับ ท่านแตกฉานมากนะครับ เรียกได้ว่ามีคนที่จารได้เหมือนท่านน้อยมากๆเลยนะครับ ท่านรู้จริงจริงๆนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะนำเอาเหรียญ รวยนะ 9 ดีนะครับ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้เช่าบูชากันนะครับ จัดสร้างเนี่ย โดยนะครับท่านนะครับ พิสารเตชวิภาคนะครับ ซึ่งเป็นนายกนะครับสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยเนี่ย นะครับ เรียกได้ว่าเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเลยนะครับ ที่ น่าเคารพศรัทธามากนะครับผมการสร้างวัตถุมงคลของท่านนะครับ พิถีพิถันมาก แล้วก็เป็น คนที่ได้รับความนับถือในวงการพระเครื่องเนี่ยเยอะที่สุดท่านหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ การซื้อขายไม่ว่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ หรือว่าพระเบญจภาคีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าได้รับนะครับการการันตีจากท่านเนี่ยถือว่า ซื้อได้เลย นะครับ เรียกได้ว่าเป็นวีรบุรุษในวงการพระเครื่องอีกท่านหนึ่งเลยนะครับ ผมวันนี้จะนำมาแบ่งปัน นะครับ มีหลายรายการมากนะครับ แต่ที่นำมาให้ชมเนี่ย นะครับ จะนำให้ชมเป็นแค่บางองค์เท่านั้นนะครับ รายการที่ผมนำมาให้ชม นะครับนี่เป็นรายการของลุ้นเนื้อ นะครับ รายการลุ้นเนื้อเป็นเหรียญเสือคู่มหาบารมีนะครับ วันนี้ผมนำมาเปิดแบ่งปัน นะครับเดี๋ยวจะแกะให้ชมนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ชม ว่ามีพิมพ์ไหนบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆในนี้นี่จะเป็นลุ้นเนื้อหมดนะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะแกะให้ชมนะครับ ว่าด้านในนี่เป็นอย่างไรนะครับ เหรียญหล่อนะครับ ไม่ใช่เหรียญหล่อนะครับ อันนี้เนี่ยเป็น เสือคู่นะครับ เสือคู่มหาบารมี นะครับเดี๋ยวจะแกะให้ชมไปพร้อมๆกันนะครับผม พระครูปลัดสุขวัฒน์นะครับ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง เหรียญเสมานะครับ เสือคู่มหาบารมีนะครับ จัดสร้างโดยพิสารเตชวิภาค นี่นะครับก็แกะออกมา นี่นะครับ เป็นเนื้อกระไหลนาคนะครับ ฝังเพชรด้วยนะครับ อันนี้นี่เป็นรายการ นะครับ เป็นรายการที่39นะครับนี่ก็คือถ้าพี่ๆนะครับ บูชาไปก็จะเป็นลุ้นเนื้อแบบนี้เลยนะครับ ในลังเนี่ยก็จะมีโอ้โหมีทั้งเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้ออะไรนะครับ เป็นรายการลุ้นเนื้ออันนี้นี่เป็นเนื้อกระไหลนาคนะครับฝังเพชรนี่ฝังเพชร CZ แบบนี้ นี่นะครับเพชรอยู่ตรงนี้ เนี่ยสวยๆคุ้มๆเลยนะครับนี่ เราจะแกะให้ชม ความงามแบบจัดเต็มไปเลยนะครับในดูความสวยความงามสังคติของพระอาจารย์เนี่ยมีโค้ดคำว่ารวยนะครับแล้วดู เสือคู่นะ สวยงามงดงามจริงๆนะครับด้านบนมีพระพุทธ มาชมด้านหลังนะครับโอ้อักขระยันต์เต็มๆแบบนี้เลย นี่นะครับตามสายของวัดท่าสะแบงเลยนะครับนี่ ยันกลมๆด้านหลังมีความนูนแบบนี้ด้วย งดงามจริงๆนะครับผมนี่ นะครับแกะซีลแล้วเนี่ยผมแบ่งปันที่เอา500แล้วกันนะครับผมถ้าเป็นซีลเดิมๆเนี่ย นะครับซีลเดิมๆเนี่ยขอ600นะครับเอา600ถ้วนนะครับ เอา600ถ้วนนะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆอยากได้ไปลุ้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ผมที่ผมชมเดี๋ยวผมจะให้ชมที่ผมแกะไปแล้วนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับ รับรองนะครับสวยทุกเนื้อจริงๆ นี่รับรองสวยจริงๆนะครับในเลข576ด้วยนะครับเลขเรียงสลับแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งลุ้นที่ผมแกะมาจะเป็นเนื้อทองระฆังนะครับเนื้อทองระฆังหน้ากากอัลปาก้า นะครับขอบเนี่ยเป็นทองแดงนอกด้วยนะครับเนี่ย500เนี่ย นะครับเอาขอ550 บาทแล้วกันนะครับขอค่าส่ง50 บาทถ้าเป็นซีลเดิมเนี่ยของ650นะครับนี่มีเพียงแค่ตอนนี้เหลือเพียงแค่8ลุ้นเท่านั้น นะครับนี่เลข1 2เลข2706นะครับเนี่ยดูความสวย นะครับเนี่ยถ้าแกะซีลแล้วเนี่ยเอา550นะครับค่าบูชา นี่นะครับมีเหลืออยู่10ลุ้นนะครับเนี่ยถ้าใครอยากได้ไปลุ้นเนี่ย650 บาท นะครับสามารถทักเข้ามา สอบถามได้ นะครับ รายการถัดไปนะครับเป็นเหรียญ มาชมพิมพ์โบราณกันบ้างนะครับเอาพิมพ์โบราณ คะรายการเนื้อมหาชนวน นะครับ พิมพ์โบราณ คะรายการเนื้อมหาชนวนนะครับนี่ นะครับพิมพ์โบราณเนี่ยถือว่าเป็นพิมพ์ที่ยอดเรียกได้ว่ายอดนิยมที่สุด นะครับเนี่ย เหรียญพิมพ์โบราณเป็นบล็อกแกะสดนะครับเป็นรูปพระอาจารย์เนี่ยนั่ง พระอาจารย์นั่งเสือ จะแกะให้ชม นี่ก็แกะออกมา โอ้โหลุ้นแบบนี้ตื่นเต้นมากนะครับตื่นเต้นทุกครั้งที่ลุ้นเลยนะครับสำหรับวัตถุมงคลเนี่ย นะครับอันนี้เป็นเนื้ออะไร นะครับ ให้ดูความงามนะครับ อันนี้เป็นเนื้อมหาชนวนคะรายการนะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อมหาชนวนเลยเพียวๆแบบนี้เลย นี่นะครับเป็นเหรียญบล็อกแกะสดแบบนี้ นี่นะครับดูด้านหลังอักขระยันต์นะโมพุทธายะ นะครับ อัตถิอัต นะครับนี่ ปิยังมะนะยัง นะครับ run number เนี่ย1307นะครับ นี่ มีโค้ดชัดเจนนะครับนี่โค้ดนะแล้วก็โค้ดอีกหนึ่งชุดนะครับ นี่คือมนต์เสน่ห์ของบล็อก แกะสดนะครับ โอ้โหงดงามจริงๆนะครับงดงาม คม ทุกอนูจริงๆนะครับเนี่ยพระอาจารย์ อนุสรณ์ประภัสโรวัดท่าสะแบงนะครับนี่คือเสือวัดท่าสะแบง นะครับราคาจองเนี่ยน่าจะประมาณราคาจองนี่500นะครับผม ราคาจองนี่500นะครับวันนี้ผมนำมาเปิดแบ่งปันนะครับมีอยู่ เนื้อชนวนนะครับมีอยู่5ลุ้นเท่านั้นนะครับเนื้อชนวน5ลุ้นผมขอ750 บาทแล้วกันนะครับผม750 บาท เนื้อมหาชนวนนะครับ ขอ750 บาทนะครับรวมค่าส่ง ส่วนเนื้อสัตตโลหะนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ชม เนื้อสัตตโลหะเนี่ยราคาจองเนี่ย800นะครับ นี่นะครับเนื้อสัตตโลหะ จะแกะให้ชมนะครับผม เนื้อสัตตโลหะกล่องสีเขียว นี่ นะครับ เนื้อสัตตะเนี่ยทองสีสันวันนะเนี่ยก็จะออกเหมือนทองฝาบาท เหมือนทองฝาบาทเหมือนเอาปากก้าแบบนี้เลย จะดูความงาม สวยงามงดงามจริงๆนะครับ คมทุกอนูจริงๆพระอาจารย์อนุสรณ์ประภัสโรวัดท่าสะแบง เลข1767นะครับ เนื้อสัตตโลหะนะครับเป็นการแกะบล็อกแบบโบราณนะครับ หน่วยณ9ดี นะครับมีโค้ดเลข9ด้วยนะครับ นะครับเนื้อสัตตโลหะในปืนแบ่งปันเอา 1,050 บาทแล้วกันนะครับผม 1,050 บาทนะครับ มีอยู่ไม่กี่ลุ้นนะครับเนื้อสัตตโลหะมีอยู่6ลุ้นนะครับ 6-7 ลุ้นประมาณนี้นะครับผม รายการถัดไปมาชม เอาเหรียญหล่อหน้าเสือ นะครับเหรียญหล่อหน้าเสือเนื้อสำริด นะครับเดี๋ยวขอชมราคาก่อน นะครับหล่อหน้าเสือเนื้อสำริดเนี่ยราคาจองเนี่ย900นะครับรวมค่าส่งแล้ว นะครับเป็นเหรียญหล่อราคาจะแพงนิดหนึ่งนะครับถ้าเป็นเนื้อชนวนเนี่ย1,200นะครับเดี๋ยวผมจะแกะเนื้อสำริดให้พี่ๆเพื่อนๆชมแล้วกัน นี่นะครับ อันนี้นี่เป็นเหรียญหล่อเนื้อสำริดนะครับหน้าเสือ จริงๆเหรียญหล่อหน้าเสือเนี่ยผมชอบมากนะครับเป็นความชอบส่วนตัวเลยเพราะว่าผมชอบเหรียญหล่อหน้าเสือของหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา นะครับเรียกได้ว่าเป็นเสื้อเกราะแห่งนครปฐมเลยนะครับผมชื่นชอบมากเพราะว่าดูแล้วนี่ดูความเข้มขลังดู น่าเกรงขามมากนะครับเดี๋ยวมาชมของพระอาจารย์ต้อมกันบ้างนะครับจะมี ลักษณะเป็นอย่างไรนี่แกะออกมาโอ้โหงดงามมากนะครับเหรียญหล่อหน้าเสือเนี่ย เดี๋ยวต้องแกะซีลนะครับจะได้ชมความงามแบบ เต็มๆเลย เป็นเนื้อสำริด นี่นะครับหล่อออกมาได้สวยงามเหมือนพระอาจารย์มากนะครับแล้วก็ดูเข้มขลังมาก จากพิธีหล่อเนี่ยที่วัดท่าสะแบงเลยนะครับผม งดงามจริงๆหนาๆแบบนี้นะครับตามแบบฉบับของเหรียญหล่อเลย เลข2045นะครับเป็นยัน พระอาจารย์อนุสรณ์ประภัสโร นะครับอันนี้นี่เป็นเนื้อสำริดนะครับราคาจองใน800-900นะครับ900รวมส่งเลยนะครับราคาจอง นี่วันนี้ผมนำมาแบ่งปันนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ องค์ที่ผมแกะแล้วเนี่ยเปิดแบ่งปันเอา 1,050 บาทแล้วกันนะครับแต่ถ้าเป็นซีลเดิมแบบนี้อยากนำไปรุ่นเลขนะครับเนี่ยขอที่ 1,200 นะครับขอที่ 1,200 รวมส่ง นะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับอันนี้นี่ไม่ได้แกะให้ชมนะครับว่าผมแกะแล้วแต่ถ้าเป็นเนื้อมหาชนวน นี่เนื้อมหาชนวนเนี่ยราคาจองใน 1,200 1,300 นะครับ 1,300 รวมส่งนะครับอันนี้นี่เอาขอ 1,550 บาทแล้วกันนะครับเนื้อมหาชนวน จำนวนการจัดสร้างเนี่ยถ้าเป็นเนื้อชนวนเนี่ยเพียงแค่ 1,999 เหรียญเท่านั้น นะครับเนื้อมหาชนวนมีเพียงแค่เหรียญเดียวนะครับเนื้อมหาชนวน นะครับมี3พิมพ์ให้ชมความงาม มี3พิมพ์นี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญพระอาจารย์ต้อมประภัสโร นี่รุ่นรวยณ 9D นี่ นะครับแล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆจะชอบรายการไหนนะครับผม งามทุกรายการจริงๆนะครับงามตามแบบฉบับของตนเองจริงๆนะครับเดี๋ยวจะแกะ เนื้อเงินให้ชมแล้วกันนะครับผม เนื้อเงิน จริงๆเนี่ยผมมีเนื้อนวะด้วยนะครับนี่ พิมพ์โบราณเนื้อนวะ เนื้อนวะของพิมพ์โบราณ ขอชมราคาก่อนนะครับ เนื้อนวะพิมพ์โบราณเนี่ยราคา 1,200 เลยนะครับแพงมากนะครับเพราะว่าพิมพ์โบราณ เป็นแกะโบราณ นะครับ 1,200 ถ้าพี่ๆเพื่อนๆสนใจนะครับจริงๆใน 1,200 รวมค่าส่ง จะเป็น 1,300 นะครับเพราะว่าค่าส่งเนี่ยเขาต้องบวก100อยู่แล้วจากศูนย์จองนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆสนใจเนี่ยขอ 1,550 บาทแล้วกันนะครับผม นี่ซีลเดิมแบบนี้เลย เนื้อนวะนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ชม1ลุ้นแล้วกันเพราะว่าผมมีทั้งสิ้นเนี่ย2ลุ้น นะครับ ต้องแกะนะครับ เห็นแล้วอดใจไม่ไหวนะครับนี่ แกะออกมาแล้วนะครับเนื้อนวะคะรายการ มาในกล่องกำมะหยี่ กล่อง ไม่ใช่กล่องกำมะหยี่นะครับเป็นเหมือนกล่องพลาสติกนะครับ สวยๆดูเรียบดูแบบนี้เลย แกะออกมานะครับ ด้านในอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับผม มีแกะมีติด กาวมาให้ด้วย โอ้โหเนื้อนวะนี่งามจริงๆนะครับเนื้อนวะ งดงามมาก โอ้เลข179นะครับผม สวยจริงๆนะครับเนื้อนวะ ดูเข้มขลังมากนะครับนี่เป็นรูปอาจารย์นั่งอยู่บนเสือนะครับแล้วก็มีลายกระหนก และเป็นการแกะ บล็อกสดที่เรียกได้ว่างามจริงๆนะครับ มนต์เสน่ห์ของบล็อกแกะสดนะครับต้องงามต้องคมแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็มีเนื้อเงินด้วยนะครับผมเนื้อเงินเนี่ยเป็นเงินซีลเดิมนะครับราคาจองเนี่ย 2,500 นะครับราคาจองนี่ 2,500 ถ้าพี่ๆเพื่อนๆสนใจเนี่ยขอที่ 2,000 นะครับ 2,850 บาทแล้วกันนะครับ 2,850 บาทนะครับ แล้วก็มีหน้าเสือเนื้อเงินนะครับ หน้าเสือเนื้อเงินนี่ที่ขอที่ 2,950 บาทแล้วกันนะครับผม 2,950 บาท มีเพียงแค่องค์เดียวเท่านั้นนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลของพระอาจารย์ต้อมนะครับ ก็มีมาให้พี่ๆเพื่อนๆชมนะครับ ทุกรายการทุกพิมพ์แล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกรายการนะครับ ก็มีเพียงแค่บางรายการเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ